นั้นอีกศาสตร์หนึ่งก็คือศาสตร์ของการอด การอดเพื่อไม่ให้อาหารเซลล์มะเร็งเขาก็มีการใช้ศาสตร์ ไม่กินเนื้อไม่กินนมไม่กินไข่ ไม่กินใดๆเลย ซึ่งเนะติดตามมาทุกศาสตร์ เออถามว่าเห็นผลไหมบางคนก็เห็นผลบางคนก็ไม่เห็นผล มันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวคือจริงๆแล้วการจะหายจากมะเร็งเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียวนะทุกคนจากประสบการณ์ของเนะนะ มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นก็คือเรื่องของจิตใจด้วยค่ะ จิตใจที่ สมมุติว่าอาหารเนี่ยเป๊ะมากเลยเพราะว่าเนะอยู่วงการนี้นะเนะเห็นคนที่เหมือนจะหายจากมะเร็งและ อาหารการกินก็โอ้โหเป๊ะหมดเลยแต่เขาก็กลับมาเป็นแล้วกลับมาเป็นเยอะมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันจะมีเคสเนาะบางคนเนี่ยตอนที่เป็นมะเร็งก็ดูแลอาหารอย่างดีเป๊ะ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 เซลล์มะเร็งมีค่าเป็นศูนย์ แต่พอต่อต่อไปเซลล์มะเร็งเขาก็เกิดขึ้นมาได้อีกค่ะเพราะคนที่เป็นเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยนะมันเหมือนคนที่เป็น งูสวัสด์อะทุกคนคนที่เป็นงูสวัสด์ พอวันหนึ่งร่างกายอ่อนแองูสวัสด์มันก็จะโผล่ขึ้นมา แบบเดียวกันเลยค่ะ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜.